อากาศค่อนรุ่งยามเช้ามืดเย็นเฉียบ ป่าค่อนข้างเงียบสงบ ก่อนที่นกกาจะปลุกป่าให้ตื่นจากนิทราอันยาวนาน ในความมืดและเงียบสงัดนั้น มีแสงฟ้าแลบไกลๆ ติดตามมาด้วยเสียงคลื่นเบาๆที่ขอบฟ้าตะวันตก พร้อมกับสายลมเย็นชื้นพัดมาปะทะกายทุกคน เอ๊ะ ฝนอะไรมาตกหน้านี้ ยังไม่ใช่ฤดูมรสุมสักหน่อย พรานแพแหงนหน้ามองท้องฟ้า เอาอะไรแน่กับป่า ยิ่งป่าสูงมีแนวภูเขาปะทะ ทั้งลมตะวันออกและลมตะวันตก ต้องผ่านแนวภูเขานี้ทั้งนั้น พรชัยให้เหตุผล ตอนนี้มันยังไม่ตก นอนก็นอนไม่หลับ เราหุงข้าวไว้เลยดีกว่า เผื่อฝนตกมาจะได้ไม่ลำบาก พรานแพเห็นไม่มีใครอยากนอน จึงจัดแจงตั้งหม้อหุงข้าว พรชัยเก็บมุ้ง เหลือไว้แต่ผ้าพลาสติกหลังคา ชัดเอากาตั้งบนก้อนหินข้างกองไฟ เพื่อต้มน้ำชงกาแฟ ป่าเริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย พอแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า นกกาก็ส่งเสียงขับขานกันลั่นไปทั้งป่า เสียงคลืนคลืนจากฟ้าร้องยังไม่สงบ แสดงว่าฝนตกในทิศทางที่จะไปอย่างหนัก จนหกโมงกว่า ท้องฟ้าที่เริ่มจะสว่างกลับมืดลงอีก เสียงฟ้าร้องก็ใกล้เข้ามา เพียงครู่เดียว สายฝนเย็นเฉียบก็โปรยปลายลงมา และเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆ อยากตกก็ตกไป ข้าวปลาเราหุงเสร็จแล้วไม่เดือดร้อน สุระนั่งกอดเข่ามองดูสายฝน ทุกคนมานั่งจับเจ่ารวมกันอยู่ภายใต้หลังคาพลาสติก หลวงพ่อคงรีบเก็บกลดท่านก่อนฝนลงเม็ด จึงมานั่งรวมอยู่ด้วยกัน ขนาดฝนไม่ตก ทางยังฉ่ำแฉะขนาดนี้ แล้วข้างหน้ามันตกหนัก เรามีลำบากแย่หรือ ชัดถามพรานแพ ก็คงเดินลำบากกว่าเดิมแหละครับ ถ้าไม่ติดฝน วันนี้เราน่าถึงเชิงเขา ใช่ไหมครับหลวงพ่อ มันน่าจะถึง แต่อาตมารู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เราไปไม่ถึง ทางข้างหน้าจะลำบากมากขึ้น และอุปสรรคก็จะมีมากขึ้น หลวงพ่อพอจะบอกได้ไหมครับว่า อุปสรรคที่ว่ามันคืออะไร สุระอยากรู้ อาตมาบอกไม่ได้ บอกไปก็เหมือนโกหก เพราะตัวเองก็เห็นไม่ชัดเจน หลวงพ่อคงตอบเบาๆ เมื่อฝนยังไม่ยอมหยุด จึงไม่มีอะไรทำดีกว่ากินข้าว ช่วยกันแบ่งข้าวและกลับไปถวายพระ ที่เหลือก็มานั่งล้อมวงกินกันจนอิ่ม เกือบชั่วโมงต่อมาฝนจึงขาดเม็ด เก็บหลังคาพลาสติกเรียบร้อย พรานแพก็ชวนออกเดินทางต่อ พื้นป่าเปียกแฉะชุ่มโชก เดินผ่านซากช้างที่นอนระเกะระกะด้วยความสังเวช ไม่มีใครอยากฆ่าช้าง สัตว์ใหญ่ที่มีอายุยืนพอๆกับคน แต่ก็ไม่มีทางเลือก สายฝนที่ตกอย่างหนักตั้งแต่เช้ามืด ทำให้ป่าลุ่มที่ชื้นแฉะอยู่แล้วมีน้ำขังเจิ่งนองไปทั่ว เดินมาถึงวังจระเข้เมื่อคืน ปรากฏว่า พื้นน้ำในลำห้วยเพิ่มปริมาณขึ้นกว่าเก่า น้ำสีขุ่นแดงไหลเชี่ยวกราก และในกระแสน้ำเชี่ยวนั้น ทุกคนเห็นหัวสีดำของจระเข้ตะคุ่มอยู่ทั่วไป พรชัยพึมพำด้วยความหวาดเสียว ชุมอะไรอย่างนี้ นี่ถ้าเราต้องข้ามห้วย จะทำยังไงกัน มันคงดุร้ายมากด้วย เพราะอยู่กันมากๆอย่างนี้ อาหารคงไม่พอ ชัดมองไปที่หัวก่ายเกยของพญาชาละวัน ลำธารใหญ่สายนั้น แยกห่างออกจากทางด่านไปเรื่อยๆ แต่ป่าที่เดินไปก็ยังเปียกแฉะ มีรอยใหม่ๆของสัตว์ใหญ่ย่ำสับสน ทั้งช้าง กระทิง วัว และกวาง ส่วนหมูป่านั้นมีอยู่ตลอดทาง ช่วงหนึ่งมีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่เดินล่วงหน้าไป ทำให้ทุกคนเดินตามไปด้วยความตื่นเต้นนิดหน่อย แม้จะรู้ว่าคนมากขนาดนี้ คงไม่มีเสือตัวไหนมาดักทำร้ายกลางวันแสกๆ อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา จึงเห็นผลงานของเสือตัวนั้น เมื่อมีรอยต่อสู้จนดินเละเทะ และเลยมาอีกนิด คือซากของหมูโทนตัวหนึ่ง ที่โดนเสือแทะกินไปสดๆ เลือดยังแดงฉานเปรอะพื้นเต็มไปหมด ส่วนท้องและลูกตาถูกเสือกัดหายไป แต่สะโพกยังดีอยู่ พลานแพเห็นเหยื่อเสือแล้วเกิดความคิด ตรงเข้าไปใช้มีดแล่ขาหลังของมันออกมาขาหนึ่ง ชัดเห็นแล้วอดถามไม่ได้ พลานแพกล้าแย่งเสือกินเชียวหรือ มันกินจนอิ่มแล้ว ก็แบ่งเรามั่งสิครับ ว่าแล้วก็เช็ดมีดกับใบไม้เปียกๆจนหมดเลือดแล้วออกเดินต่อ ป่าลุ่มมากขึ้น แต่ก็มีความโปร่งมากขึ้น ต้นไม้สูงใหญ่เบาบางลงเรื่อยๆ แทนที่ด้วยต้นอ้อและกอแขม ต้นมะกอกน้ำขึ้นเป็นกลุ่มแทรกอยู่ในระหว่างกอแขม เสียงสวบสาบที่ย่ำลงไปบนพื้นอ่อนนุ่ม มีหญ้ากกและหญ้าแขมรองรับ นกเป็ดน้ำและเป็ดป่าตัวใหญ่ ที่บินหนีหนาวมาจากต่างประเทศ ตกใจพากันบินว่อนขึ้นไปบนท้องฟ้า ชัดเห็นแล้วอดร้องบอกเพื่อนไม่ได้ โอ้โห นี่มันเป็ดป่าจากต่างแดนทั้งนั้นเลย เป็ดแบบนี้แหละที่ฝรั่งชอบยิงเอามากิน อ๋อ เคยเห็นในหนัง เขาใช้ปืนลูกซองแฝดยิง พอมันตกลงไปในน้ำ แล้วก็มีหมาไปคาบมาให้ ใช่ไหมล่ะ สุระถาม ใช่ ส่วนมากเขาใช้หมารีทรีฟเวอร์ เพราะมันจะเก็บอย่างเดียว ไม่กินเนื้อ ถ้าเจ้าของไม่ให้ นอกจากนกน้ำมากมายที่พากันบินว่อนเต็มท้องฟ้า ตามซุ้มหญ้ารกยังมีร่องรอยของสัตว์ใหญ่ ที่พลานแพชี้ให้ดูว่า คือรังจระเข้ กระทั่งเดินมาอีกพักใหญ่ พลานแพก็ชี้ให้ดูรังหนึ่ง มีไข่ยาวรีอยู่นับสิบฟอง นี่ไง ไข่จระเข้ ตัวแม่มันคงเฝ้าอยู่แถวนี้แหละ น่าเอาไปทอดกินจัง กินได้ไหมนี่พลานแพ สุระถาม ได้ครับ จะกินไหมล่ะ ผมจะไปเก็บมาให้ อย่าเลย หมูป่าเราก็มีตั้งเยอะ ปล่อยให้เขาฟักเป็นตัวเถอะ หลวงพ่อคงปรามด้วยความเมตตา ทั้งหมดจึงพากันเดินบุกป่าริมหนองน้ำต่อไป ยิ่งเดินไป ยิ่งเห็นกอกกแหวกเป็นทางเต็มไปหมด ทับซ้อนกับรอยทางด่านสัตว์ ที่มีทั้งช้าง กวาง และหมู จนเกือบเที่ยงวัน ท้องฟ้าที่มืดคลึ้มอึมครึมมาตั้งแต่เช้า จึงเริ่มเปิดสว่าง แสงแดดส่องผ่านทะลุกลุ่มเมฆลงมา ทำให้ป่าลุ่มริมบึงใหญ่ หรือทะเลสาบแห่งนี้สดใสมีชีวิตชีวาขึ้นไม่น้อย บนท้องฟ้า นกน้ำขนาดใหญ่มากมาย บินว่อนส่งเสียงก้องไปทั้งท้องน้ำ คนทั้งหมดเดินตามกันมาเงียบๆ จนกระทั่งพรานแพที่เดินออกหน้า หันมาส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ยิ่งทำให้กระหายใคร่รู้กันใหญ่ว่า พรานแพไปเห็นอะไรเข้า ชัดที่เดินรังท้าย เริ่มสังเกตว่าที่พื้นดินอ่อนมีรอยเท้าขนาดใหญ่ของสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง มันเป็นรอยกลมรี กดทับลงไปจนดินบุ๋ม แบบที่เคยเจอมาเมื่อวาน แน่นอน มันคือรอยแรด สัตว์ป่าที่เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปจากเมืองไทยหลายสิบปีมาแล้ว พรานแพค่อยๆย่องเข้าไปที่สุมรก ระหว่างมะกอกน้ำกับกอหญ้าแขม และหญ้าขโมงสูงท่วมหัว แล้วเสียงหนึ่งก็แว่วมาเบาๆได้ยินกันทุกคน มันเป็นเสียงแปะแปะ ติดตามมาด้วยเสียงโคลนกระเพื่อมเพลผละ ทุกคนรู้ทันทีว่า สัตว์หายากที่สุดชนิดหนึ่งกำลังลงปลักอยู่ข้างหน้านี่แล้ว พรชัยสะพายปืนไว้บนไหล่ แล้วคว้ากล้องถ่ายรูปออกมาเตรียม ขณะที่พรานแพย่องเข้าไปช้าๆแล้วในไม่ช้าทุกคนก็เห็นที่มาของเสียงนั้นชัดเจน ตรงที่ว่างระหว่างกอหญ้าน้ำกับชายดินอ่อนโคนต้นตีนเป็ด มีปลักใหญ่ที่มีคราบดินโคลนเปรอะเป็นเทือก แสดงให้รู้ว่า ตรงนี้เป็นปลักที่มันมานอนประจำ และตรงกลางปลักนั่นเอง ร่างสีเทาดำที่มีโคลนมิดไปถึงหัว เห็นแต่ใบหูเล็กแหลมสองอันชูส่ายไปมา ทั้งที่มันจมโคลนอยู่เกือบมิดทั้งตัว แต่ทุกคนก็อดใจเต้นระทึกไม่ได้ เมื่อเห็นกับตาว่า ร่างนั้นใหญ่มหึมาเหลือเกิน ดูแล้วมันน่าจะใหญ่กว่าควายถึงกว่าสองเท่า ส่วนที่เป็นนอของมันค่อนข้างทู่ มีโคนใหญ่ตรงปลายจมูก พรชัยกดชัตเตอร์กล้องดังกริกเบาๆ และเพียงเท่านั้นก็เหมือนโลกจะถล่มทลาย ปลักโคลนแตกพรวด ร่างสูงใหญ่ดำทะมึนเหมือนเนินเขาลูกย่อมๆ ตะบึงพรวดขึ้นมาจากบ่อโคลน เมื่อยืนเต็มตัว ดูเหมือนมันจะใหญ่กว่าที่เห็นแต่แรกกว่าเท่าตัว หลังแอ่นท้องยาน หัวยื่นยาวผิดส่วน ทำให้มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีความสวยงามเอาเสียเลย ดูแล้วเหมือนสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์มากกว่า ซึ่งความจริง มันก็เกิดมาตั้งแต่ยุคนั้น และไม่มีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวอะไรทั้งสิ้น แรดดำตัวนั้นยื่นส่ายจมูกไปรอบๆใบหูเล็กแหลมส่ายไปมารอบทิศทาง ทุกคนยืนนิ่งแทบไม่หายใจ แล้วเสียงพ่นลมดังสนั่นก็ลั่นขึ้น พร้อมๆกับร่างเถอะทะมหึมานั้น ควบตะบึงพุ่งแหวกไปในพงรกของกอหญ้า และต้นไม้เล็กๆแหลกเป็นทาง เพียงไม่ถึงอึดใจทุกสิ่งก็ตกอยู่ในความสงบสงัด พรชัยคลายมือที่กำแน่นมานานแล้วถอนหายใจ เออ นี่ไม่มาเห็นกับตาคงไม่เชื่อหรอกนะว่า เมืองไทยยังมีแรดเหลืออยู่อีก แน่ใจหรือเปล่าว่าตรงนี้เป็นเมืองไทย หือพรานแพรว่ายังไง สุระถามพรานเฒ่า ผมสงสัยว่าเราจะหลุดออกมานอกเมืองไทยตั้งแต่ผ่านลำห้วยที่มีจระเข้นั่นแล้วครับ นั่นสิ ดูสภาพป่าแล้วมันไม่เหมือนป่าบ้านเราเลยนี่นา แต่ถึงตรงนี้จะไม่ใช่เมืองไทย สัตว์ป่ามันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตรงไหนเป็นเมืองไทยตรงไหนเป็นเมืองพม่า จริงไหม พรชัยมองหน้าชัด ใช่แล้วสัตว์มันไม่มีพรมแดนหรอก ตรงไหนปลอดภัยมันก็อยู่ได้ เมืองไทยเราคนเยอะเกินไป แล้วก็มีความเจริญทางวัตถุอย่างเดียว จิตใจคนไม่ได้เจริญตามไปด้วย สัตว์ป่าถึงได้หมด ที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็หลาย อย่างสมันกูปรีหรือแรดนี่ก็เหมือนกัน พูดถึงเรื่องนี้แล้วแปลกใจไหม ทำไมแอฟริกาป่าก็ไม่ค่อยมีมีแต่ทุ่งหญ้าเตียนๆแต่ทำไมสัตว์ป่าของเขาถึงได้เยอะนัก ของเราขนาดมีป่ายังล่ากันจนสูญพันธุ์ สุระสงสัย นั่นก็เป็นตัวอย่างได้ดีเลย ที่นั่นคนมันน้อยพื้นที่กว้างขวาง แถมในจำนวนคนที่น้อยนั่นยังไม่เจริญอีก อาวุธดีๆอย่างไรเฟิล หรือลูกซองลูกกรด ที่นั่นไม่เคยใช้ มีกันแต่หอกดาบและลูกดอก สัตว์มันมากล่าเท่าไรก็ไม่หมด หายตื่นเต้นจากแรดกันดีแล้ว จึงพากันออกเดินทางต่อ เส้นทางด่านเริ่มแยกห่างออกจากบึงใหญ่ทีละน้อย พื้นดินเริ่มแห้ง และมีต้นไม้ใหญ่ถี่ขึ้นเรื่อยๆจวนจะได้เวลาหยุดพักกินข้าวมื้อกลางวันอยู่แล้ว เมื่อพรานแพที่เดินออกหน้า จู่ๆก็มีอันล้มกลิ้งลงไปเฉยๆพร้อมกับเสียงของหนักๆหล่นพื้นดังตุบ หลวงพ่อคงเดินตามพรานแพมาห่างๆท่านโดดเข้าหลบบังต้นมหาดป่าต้นหนึ่งด้วยสัญชาตญาณ ชัดเดินตามเป็นคนต่อมา จึงเห็นร่างลายพร้อยใหญ่ยาวกระชากกลับ สะบัดรัดร่างของพรานเฒ่าอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตา ชายหนุ่มตั้งสติได้ดีมาก เขาจ่อปืนลงไปยังร่างของพญางูยักษ์ที่รัดเหยื่อของมันกลิ้งม้วนไปมา แต่ไม่สามารถลั่นไกได้เพราะมันรัดร่างของพรานแพแน่น พรานเก่าที่มากด้วยประสบการณ์ป่าอย่างพรานแพ ไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆแม้จะถูกมันตกลงมาฟาดใส่หัวจนมึน พอล้มลงก็ถูกตวัดรัดจนแน่น แต่แกก็ยังมีสติ ไม่ยอมให้มันรัดแขนเข้าไปด้วย มือขวาที่ถือมีดสปาต้าคมกริบ จึงฟาดฟันลงไปที่คอของมันถี่ยิบ ความคมของใบมีดชั้นดี เพียงไม่กี่ที คอของมันก็ขาดกระจุย เลือดสีแดงฉานกระจายเลอะไปทั้งตัว วงรัดเริ่มคลายออกทันที ตลอดเวลาชัดและเพื่อนไม่สามารถยิงตรงหัวมันได้ แต่ชัดก็ไม่ยอมแพ้ เขาจ่อปืนลงไปที่ท่อนหาง แล้วลั่นไกใส่จนขาดกระจุย จนเมื่อพรานแพตัดคอมันขาดไปแล้ว จึงมาช่วยกันลากร่างหนักอึ้งของมันออกจากตัวพรานเฒ่า สวยเหลือเกินผม เล่นเอากระดูกแทบแตก พรานแพสะบัดแขนขาด้วยความปวดเมื่อย ตัวใหญ่จริงๆดันขึ้นไปขดอยู่บนกิ่งไม้เหนือทางด่านพอดี พรชัยใช้ปลายปืนเขี่ยงูเหลือมยักษ์ที่ยาวเกือบสามวา มันคงมานอนดักรอสัตว์ที่เดินมาตามทางด่าน พอเรามาคงทนหิวไม่ไหว เลยตัดสินใจรัด น่าจะดูให้ดีเสียก่อน เรามากันตั้งเป็นขบวน นี่ถ้าพรานแพมาคนเดียวก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพวกเราให้มันรัดแขนเข้าไปด้วยก็เสร็จเลย ชัดว่า พรานแพเช็ดเลือดงูจากใบมีดกับกอหญ้า ถ้าผมไม่ได้มีดเล่มนี้ก็แย่เหมือนกัน ทั้งความคมทั้งน้ำหนักใช้ได้เลย นี่มันสปาร์ต้าของแท้จากนอก กลับจากป่าเที่ยวนี้ ผมจะให้พรานแพไว้เป็นที่ระลึก ชัดบอกพรานเฒ่า ทำให้แกยิ้มแป้นด้วยความยินดี หายจากความตื่นเต้นและเสี่ยงตายจากงูยักษ์มาแล้ว ทางเดินช่วงต่อมาสบายขึ้นเรื่อยๆ ทางด่านใหญ่ค่อนข้างเตียนเพราะช้างเดินไว้ประจำ ทั้งหมูป่าและกระทิง รอยกวางก็มีเกลื่อน นกกาบนยอดไม้ส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว ลมหลังฝนพัดโชยฉิวเย็นสบาย ครั้งหนึ่งเมื่อผ่านกอไผ่รวกที่ขึ้นเรียงรายเป็นระยะตลอดทาง พลานแพตาไว เหลือบไปเห็นรังผึ้งมิ้มเกาะอยู่บนแขนงไผ่กิ่งหนึ่งเข้าพอดี แกทำสัญญาณให้ทุกคนหยุดคอย แล้วจุดไฟเข้ากับกิ่งไม้แห้งที่มัดลวกๆพอไฟติดดีแล้วก็ดึงหญ้าเปียกๆโปะทับเข้าไปตรงปลาย ทำให้เกิดควันพวยพุ่งขโมง พลานแพจ่อคบไฟเข้าไปใต้รังผึ้ง ทำให้มันพากันบินหนีออกมาเกือบหมด จากนั้นก็ค่อยๆใช้มีดเฉือนกิ่งไผ่ออกมา เอาไฟลนตัวที่ยังเกาะรังอยู่ พักเดียวก็เหลือแต่รังขาว ด้านหัวรังมีน้ำผึ้งเหลืองฉ่ำ ส่วนด้านใต้เป็นตัวอ่อนที่กินอร่อยเต็มไปด้วยคุณค่าอาหาร กลางวันนี้มีของหวานกินแล้ว แกยิ้มแล้วเดินประคองรังผึ้งออกหน้า กระทั่งบ่ายโมงกว่าพลานแพจึงหยุดเดิน เมื่อมาถึงลานหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ล้อมรอบไปด้วยต้นยางและเหียงขนาดใหญ่ ชายขอบก้อนหินมีมอสและตะไคร่ปกคลุมเขียวสดราวปูด้วยพรม พรชัยเห็นความงามของธรรมชาติแล้วอดออกปากชมไม่ได้ พรานแพเข้าใจเลือกที่พักกินข้าวดีจัง แดดร่มลมเย็น หินก้อนนี้ก็สวย ดูมอสและข้าวตอกฤาษีพวกนี้สิ ยังกับบนภูกระดึงหรือยอดดอยอินทนนท์เลย ชัดปูผ้าพลาสติกรองนั่งแล้วบอกว่า เราว่ามันสวยกว่าด้วยซ้ำ เพราะตรงนี้มีความสูงกว่าภูกระดึงแน่นอน สัตว์ก็ชุม ดูสิ รอยเต็มไปหมด หลวงพ่อคงปูผ้านั่งพิงต้นเหียงเทน้ำจากกาขึ้นจิบ พรานแพรีบบิรังผึ้งตรงหัวที่มีน้ำหวานเยิ้มไปถวายท่าน หลวงพ่อรับไปบีบน้ำหวานใส่ปาก แล้วตามด้วยน้ำในกากลั้วคอ สามหนุ่มกับพรานแพล้อมวง ข้าวที่เตรียมมาจากเมื่อเช้า กับข้าวเป็นเนื้อหมูป่าเค็มและผักน้ำพริกตามเคย แต่มื้อนี้พิเศษตรงที่มีตัวอ่อนผึ้งมิ้มที่เป็นเหมือนน้ำกะทิ และน้ำผึ้งเป็นของหวานแถมท้ายอีกคนละหน่อย กลูโคสจากน้ำผึ้งช่วยเพิ่มพลังงานได้อย่างวิเศษ หลังจากอิ่มหนำกันแล้วทุกคนจึงรู้สึกมีแรงพร้อมที่จะเดินผจญภัยกันต่อไป ออกมาที่โล่งแห่งหนึ่ง หลวงพ่อคงชี้ให้ทุกคนดูทิวเขาเบื้องหน้า ทิวต้นไม้และโขดหินมองเห็นชัดเจน แสดงว่า จากจุดนี้คงอีกไม่ไกลนัก เห็นแล้วทำให้ทุกคนมีกำลังขึ้นมาอีก ทิวเขาสูงใหญ่ยาวเหยียดปกคลุมไปด้วยป่าหนาทึบ หลายช่วงเป็นหน้าผาสูงชันปราศจากต้นไม้ใดๆ ส่วนยอดของมันที่เห็นเลือนรางอยู่ในกลุ่มหมอก มีลักษณะหยิกหยักเป็นตะโงก บางตอนมองแล้วเหมือนหัวคนชะโงกงำน่ากลัว นั่นละทิวเขารูปหัวคน ตามที่อาตมาได้ยินมา เราไปถึงเชิงเขาเมื่อไรก็ใกล้แล้ว ต่อจากนั้นจะต้องค้นหาทางขึ้น ซึ่งเป็นอุโมงค์ถ้ำ อยู่สูงจากพื้นมาก ตรงนี้แหละ ที่อาตมารู้ไม่ชัด ว่ามันอยู่ตรงไหนของภูเขากันแน่ ชัดมองทิวเขาทะมึนเบื้องหน้าแล้วบอกว่า โอ้โห ภูเขายาวเหยียดออกอย่างนั้น ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ใช่ ไม่ง่าย แต่ยังมีอีก อาตมาเกรงว่าจะมีอุปสรรคอย่างอื่นมาขัดขวางเราอีกหลายเรื่อง แต่ละเรื่องหนักหนาสาหัสทั้งนั้น อย่าถามว่าคืออะไร เพราะอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนค่ำวันนี้เราจะไปถึงเชิงเขาไหมเนี่ยพลานแพ้ พรชัยถามขึ้น สงสัยจะไม่ทันครับ มันจะมืดเสียก่อน เห็นใกล้ๆอย่างนี้ต้องเดินอีกไม่ต่ำกว่าสี่ห้าชั่วโมงแน่ นี่กี่โมงแล้วล่ะ เกือบสามโมงแล้ว เดินได้อย่างมากไม่เกินสามชั่วโมง ไม่ทันแน่ครับ เย็นนี้เราคงหาที่พักตั้งแคมป์กันแถวเนินลูกย่อมๆทางโน้นแหละ พลานแพชี้มือไปที่เนินเขาลูกหนึ่งไกลลิบ ยิ่งเดินป่าที่ผ่านไปยิ่งแปลกตา มีต้นไม้ที่ไม่มีใครรู้จักมากขึ้น ต้นหวายชนิดหนึ่ง ใบเหมือนต้นกูดหรือเฟิร์นขนาดยักษ์ เถามีลักษณะเหมือนงูใหญ่ พอได้รับแรงกระเทือนจากคนที่เดินผ่าน มันจะกระตุกม้วนกลับอย่างรวดเร็ว ลักษณะคล้ายการเก็บใบของต้นไมยราบ แต่ความใหญ่โตและรวดเร็วของมัน ทำให้พลานแพสงสัยว่า มันจะเป็นต้นไม้กินสัตว์ ชัดทดลองโยนกิ่งไม้เข้าใส่เถาของมัน ก็ถูกมันกระตุกรวบไปบดอัดดังกรอบทันที กิ่งไม้ขนาดแขนหักแหลกไม่มีชิ้นดี ทุกคนเห็นแล้วขนลุกไปตามๆกัน เห็นแล้วเสียวไส้วะ นี่ถ้าเราไม่ทันสังเกต แล้วเดินไปถูกมันเข้าจะเป็นยังไงเนี่ย สุระทำท่าขนลุก จะเป็นยังไง ก็เป็นเหมือนกิ่งไม้นั่นแหละ สงสัยจัง มันม้วนเฉยๆ หรือว่ามันดูดน้ำกินด้วย ชัดแสดงความข้องใจ เราว่ามันคงเป็นต้นไม้กินคนแน่ๆ ตัวอะไรเดินผ่านมันรวบไปกินหมด ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีจริงๆ เคยได้ยินแต่ในนิทานเท่านั้น พรชัยทดลองโยนก้อนหินเข้าใส่ หวายมฤตยูนั่นก็กระชากวูบเข้าไปม้วนแน่นอีก เรียกว่าอะไรไปถูกมันเข้าเป็นโดนรวบไม่มีเหลือ ส่วนเถาที่รัดอะไรไว้แล้ว ถ้าโยนอย่างอื่นเข้าไปอีก มันกลับปกติ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนอง พลานแพต้องเดินนำทางด้วยความระมัดระวังเพิ่มขึ้น จนรู้สึกเครียด เพราะต้นไม้ใบหญ้าที่มีรูปร่างแปลกๆไม่รู้ว่าจะมีพิษมีภัยอะไรหรือไม่ ยิ่งเดินไปแล้วเห็นกระดูกสัตว์กองขาวอยู่บ่อยๆยิ่งแสดงว่ามีอันตรายอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำไปมากแล้ว ป่าทึบร่มครึ้มมากขึ้น แต่แปลกที่ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาใดๆทั้งสิ้น อันเป็นความผิดปกติของป่าที่ธรรมดาต้องมีเสียงสัตว์ อย่างน้อยก็นกนานาชนิด แต่นี่แม้แต่จักจั่นเรไรหรือลองในที่ต้องกรีดปีกหวีดหวิวเป็นธรรมชาติของป่าทั่วไปก็ไม่มีให้ได้ยิน เงียบราวกับป่าช้า มีแต่เสียงเหยียบย่ำใบไม้แห้งสวบสาบของคนทั้งห้า และเสียงลมพัดต้องใบไม้เบาๆนานๆครั้ง ความเงียบสงัดผิดปกติ ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัด ทุกย่างก้าวที่ออกเดินตามพรานแพรเหมือนมีอันตรายรอคอยอยู่ทุกที่ บางครั้งที่ใครคนใดคนหนึ่งเดินเหยียบกิ่งไม้แห้งดังเปาะ คนอื่นๆจะสะดุ้งโหยงไปตามๆกัน ที่ผิดสังเกตอีกอย่าง คือทางด่านลบเลือนมากขึ้น จนแทบจะไม่มีร่องรอยเท้าสัตว์ให้เห็น แต่มันก็เป็นทางด่านเก่าเพราะมีรอยเก่าๆและรอยกิ่งไม้หัก รอยหักดึงยอดไม้มากินของช้าง พรานแพรใช้มีดสปาต้าในมือหวดถางกิ่งไม้ที่ขวางทางไป ปากก็บ่นออกมาว่า สงสัยจะเป็นด่านร้าง ไม่รู้สัตว์มันเลิกเดินเพราะอะไร แล้วเมื่อผ่านช่องเขาแคบๆมีโขดหินชะโงกทางซ้ายมือ และหน้าผาเตี้ยๆทางขวามือ ป่าโปร่ง มีต้นสนสองใบขึ้นแซมกับต้นก่อและสารพีป่า พอเห็นสภาพเบื้องหน้าทุกคนก็ได้คำตอบ